โห แกกล้าเดินเข้ามาหาข้าเลยอย่างนั้นเหรอ
ทำไมเดินเข้ามาใกล้ ฉันก็ซัดหน้าแกไม่ได้นะสิ
ถ้าอย่างนั้นก็เชิญเข้ามาเลย
นี่ ไอ้เจ้ากล้วยหอมจอมซน เอ็งคิดว่าเอ็งจะเข้าชิงแชมป์ได้อย่างนั้นเหรอ <laughs> แกยังไม่รู้งั้นสินะ ว่าข้าน่ะแข็งแกร่งที่สุดในเซิร์ฟแล้ว ดูค่าหัวของข้าสิ แกน่ะ ฉันจะบอกอะไรให้นะ ฉันต่อให้ทั้งเซิร์ฟเลยเว้ย <laughs> ไอ้เจ้ากล้วยหอมนี่ ปากดีชะมัด งั้นฉันจะซัดหน้าแกให้ดู
แกคิดว่าแกจะทำได้อย่างนั้นเหรอ แน่จริงก็เข้ามาสิ
ลองสักตั้ง ลองสักตั้ง เดี๋ยว โอ้โห เปิดมาเป็นโอ้โห เดี๋ยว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 โอ้โหโดโคโบไอ้เหี้ย ยังไม่ขยับเลย แม่งกลายเป็นปุ๋ยเลย ในเมื่อผมแพ้คนในใจเขา ผมจะอยู่ต่อทำไม หนีสิว่ารออะไรไอ้เหี้ยดูแม่งตีกูดิเหี้ยไม่ได้ขยับเลย เฮ้ย เดี๋ยวนะ ท่าน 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 ท่านมาจากเพจ Ripper Roblox ใช่ไหม เออ ใช่สิ ท่านมาจากเพจ Ripper Roblox เพจที่ทำให้คนเล่น Roblox เก่งขึ้น 300%ไม่มีอะไรก็สามารถไปหาได้ใช่ไหมะนี่ท่านได้ข่าวสังกัด KK Sport จะมีรับสมัครนักแข่งของเกม Roblox งั้นเหรอ งั้นข้าจะไปแข่งได้ไหมอ่ะ ข้าว่าตอนนี้เจ้าไปแข่งไม่ได้หรอก เพราะเจ้ายังไม่มี ID จากเพจ Ripper Roblox เลย งั้นข้าจะไปเอา ID จากเพจ Ripper Roblox ข้าคนนี้ได้ ID จากเพจ Ripper Roblox มา มีสิ่งใดที่ต้องกลัวล่ะ ในเมื่อข้ามี ID แข็งแกร่งขนาดนี้แล้ว ข้าว่าข้าต้องออกตามหาวันพีซเพื่อเป็นโฮคาเงะแล้วล่ะ แต่ก่อนหน้านั้นขอซัดไอ้กล้วยหอมนี่ก่อนแล้วกัน วันนี้ข้าจะไม่เป็นกระสอบทรายให้มันกระทืบเล่นหรอกนะ เพราะว่าข้ามี ID แล้วยังไงล่ะ คิดว่าข้ากลัวงั้นเหรอ ไม่จริงเลย
แกยังมีหน้ากลับมาอย่างนั้นเหรอ ในขณะที่แกโดนฉันซัดล่วงไปแล้วเนี่ยนะ
นี่ ฉันจะบอกอะไรให้นะไอ้กล้วยหอม แกคงไม่เคยต่อสู้กับผู้ที่แข็งแกร่งกว่าตัวเองเลยใช่ไหมล่ะ งั้นฉันจะสั่งสอนแกเอง
หน้าขันสิ้นดี เก่งจริงก็เข้ามาสิวะ
แต่โทษทีนะ รอบนี้น่ะ ฉันมากับ ID เพจ Ripper ฉะนั้นก็ ตายซะ สุดท้ายแล้ว เก่งแค่ไหนก็แพ้ ID เพจ Ripper Roblox อยู่ดีงั้นสินะ ฮ่า รู้งี้ฉันน่าจะลองไปสมัครการเป็นนักแข่งของสังกัด KK Sport ของการแข่งขัน Roblox ดีไหมเนี่ย เก่งขนาดเนี้ย